ซื้อประกันตัวไหนดีที่เบิกค่ายาค่าห้อง ได้แน่นอนคอนเฟิร์มในการที่เราจะซื้อประกันสุขภาพขึ้นมาสักเล่มหนึ่งนะคะ เราต้องมาศึกษานะคะว่าในแต่ละโรงพยาบาลนะคะเขามี rate ค่าห้องค่ายาอยู่วันละเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนระดับกลางนะคะ ค่าห้องก็จะเริ่มต้นอยู่ที่วันละ 3,500 ถึง 6,000 บาทต่อวันนะคะ ค่าแลบค่ายาค่าใช้จ่ายเวชภัณฑ์ต่างๆ ก็จะเริ่มต้นวันที่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อวันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรานะคะอยากจะอัปเกรดนะคะขึ้นมาโรงพยาบาลเอกชน ระดับบนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่าห้องก็จะอยู่ที่วันละประมาณ 7,000 ถึง 20,000 บาทต่อวัน พวกค่าใช้จ่ายค่ายาค่าแลบค่าเวชภัณฑ์ก็จะเริ่มต้นที่ 20,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อวันนั่นเองนะคะ ในกรณีนะคะว่าถ้ามีการผ่าตัดหรือว่าการรักษาโรคร้ายแรงที่มีอาการรักษาแบบซับซ้อนนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะคะ อาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราควรเลือกความคุ้มครองนะคะ และก็วงเงินนะคะ และก็ศึกษาแบบประกันให้ละเอียดที่สุดนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของเรานะคะ ในการที่เราจะเบิกทั้งค่ายาค่าห้องได้แน่นอนนั่นเองนะคะ เช่น น้องเดือนอยากได้ประกันสุขภาพขึ้นมาสักเล่มหนึ่งนะคะ น้องเดือนก็ต้องศึกษาแล้วว่าเราจะต้องเอาโรงพยาบาลระดับไหน น้องเดือนเลือกค่าห้องที่ 6,000 บาทต่อวัน ก็คือเป็นโรงพยาบาลเอกชนระดับกลางนั่นเองนะคะ วงเงินที่เลือกก็คือ 15 ล้านบาทต่อปี เพื่อให้ครอบคลุมถึงค่าวินิจฉัยค่าผ่าตัดนั่นเองค่ะ เวลาที่เดือนใช้สิทธิ์เข้ารักษาในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะไม่ต้องกังวลเลยล่ะค่ะว่าเราจะเบิกค่ายาค่าห้องไม่ได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเราควรศึกษารายละเอียดในแบบประกันสุขภาพในแต่ละบาทให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะเบิกค่ายาค่าห้องได้แน่นอนคอนเฟิร์ม